อ่าสวัสดีครับ ผมช่างภาพเอาเบิร์ดเกอร์ตอนนี้ผมมารีวิว
ไอเนี่ย อันนี้ก็อร่อยปลาฮามาจิ
อ่าเนื้อวากิวย่างนะครับ
โฮตาเตะหอย
ที่เพิ่งกินไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับละลายในปาก ทั้งหวานทั้งมันแล้วก็ นุ่ม ใครไม่มาใครมางานนี้ ต้องมางานนี้จริงๆครับ แล้วมาลองซื้อครับ ร้อยเดียวคุ้ม อร่อย เนื้อบางติดมัน บอกเทมเดียวว่า อือหือ สุดยอด นะฮะ นี่คือการรีวิวของผมนะ อาหารเนื้อย่างวากิว
แล้วแม่งใส่ข้าวตาไก่
พรีเมียม ไม่เชื่อถามท่านรัฐมนตรีได้ครับ เป็นไงครับท่านรัฐมนตรี
โอ้เฮ้ยโอเคอย่าไอ้ก้อนนั้นซื้อกลับบ้าน
<laughs> เอาวิจารณ์ได้ครับ รีวิวได้เลยรีวิว
อร่อยอร่อยผมชอบอร่อย
โอเคครับนี่ครับ ขนาดท่านรัฐมนตรียังโปรโมทเลยนะฮะยังไงก็
อร่อย มีหมูปิ้ง
วันนี้วันสุดท้ายก็ขอให้มากันนะครับ รับประกัน
เป็นไปได้